ครบทุกรสสดทุกเรื่อง เมืองท่องเที่ยวต้องเที่ยวสุพรรณบุรี 4.0 035 969714-5
สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี 4.0 ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz ค่ะ ควบคุมการผลิตรายการโดยนางอรวินบุตรวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เล็กซี่ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ มาเจอกันนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 28 มิถุนายน 2565 นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายนำมาฝากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวพิเศษนะคะที่วันพรุ่งนี้นะคะ ทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาก็จะลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาดูด่านช้างโมเดลว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวผู้ที่จะมาพูดคุยให้คำตอบนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการที่สวจะลงพื้นที่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากด้วยหรือไม่ ตอนนี้ท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยอยู่ในสายด้วยแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ตอนนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะชัดดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจนดีค่ะ
อาจจะมีเสียงอภิปรายแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้นี่กำลังอยู่ระหว่างการอภิปราย
อืม ค่ะ
รับฟังข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะ ต่อรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติปี 2564 ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการ
อืม
สรุปผลการตามแผนการปฏิรูปประเทศปี 64 เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้
อืม ค่ะ
เราต้องใช้เวลาอย่างเมื่อวานนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าถึงเลิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการเชิญทั้งท่านตัวแทนรัฐบาลก็มีรัฐมนตรีว่าการ ในส่วนของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาแทนท่านนายกนะครับแล้วก็มี
อืม
สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมา
ค่ะ
ก็จะถือโอกาสนี้เล่าให้คุณเล็กฟังแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังด้วยดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะเพราะว่าอยากจะทราบเหมือนกันว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ว่าเรา คุยเรื่องอะไรกันบ้างแล้วก็คิดว่าถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงราชการก็ดีนะครับหัวหน้าส่วนราชการก็ดี
ค่ะ
หรือว่าเป็น ในอำเภอระดับอำเภอหรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ล้วนแต่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่านับจากนี้ไปเนี่ย การดำเนินงานใดๆก็ตามในการที่จะทางรัฐบาลนะฮะทางส่วนกลาง จะจัดจ่ายงบประมาณลงไปสู่พื้นที่เนี่ย จะเป็นไปตาม การกำหนดตามแผนนะครับแผนไม่ว่าแผนนั้น จะใกล้ตัวที่สุดเช่นแผนพัฒนาตำบลก็ดีนะครับ แผนพัฒนาตำบลที่อยู่ในภาพรวมของพื้นที่ของอำเภอหรือจังหวัดก็ดีในเชิงประเด็น เช่นแผนพัฒนาแหล่งน้ำแผนพัฒนาลำน้ำที่ต่อเนื่องกันอยู่ในหลายๆตำบลหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งแผนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแผนที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมที่ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในตำบล แต่แน่นอนแผนที่อยู่ในตำบลเฉพาะพื้นที่ ถ้าเป็นแผนที่อยู่บนความต้องการหรือความจำเป็นของพี่น้องประชาชน และผ่านกระบวนการของ ประชาคมเช่นสภาองค์กรชุมชนตำบลมีการประชุมมีการทำแผนเหล่านี้มา มีการพัฒนามาต่อเนื่องอะไรมันก็จะมีส่วน ที่ทำให้เห็นว่าเนี่ยคือความต้องการที่แท้จริงที่ภาคประชาชนเห็น
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อมีงบประมาณลงไปถึงตรงนั้นแล้วจะสามารถที่จะทำให้แก้ปัญหาได้นะครับ
ค่ะ
แน่นอนที่สุดคนที่จะดูแลก็อาจจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคืออบต.หรือส่วนราชการนะครับที่มีภารกิจเฉพาะเรื่องนั้นๆจะเป็นเรื่องเกษตรจะเป็นเรื่องของถนนหนทางทางหลวงชนบทจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าเป็นเรื่องของน้ำประปา เป็นเรื่องของน้ำบาดาลเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ นะครับพูดไปตรงนี้ก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อยแต่จะชี้ให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนที่พอที่จะสนใจติดตามภารกิจนะครับที่เป็นเรื่องของการพัฒนาที่เป็นเรื่องของการที่จะต้องเอางบประมาณหลวงซึ่งเป็นภาษีอากรของเราเนี่ยกลับลงไปใช้ในพื้นที่เนี่ย ไม่ได้ไกลเกินมือเอื้อมไม่ได้ไกลเกินกว่าที่เราจะคิดวาดหวังหรือวางแผนหรือว่า
ค่ะ
เลยไปถึงขั้นที่บางคนบอกโอ้ยฝันอะไรทำนองนี้ไม่
ค่ะ
นะครับจะมีโอกาสที่จะเข้าใกล้มากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เห็นมากขึ้นมีโอกาสจะได้ติดตามมากขึ้นพูดง่ายๆจะมีโอกาสได้กันช่วยกันติดตามเสนอแนะแล้วก็เร่งรัด ในการพัฒนา ในการปฏิรูปในการปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ค่ะ
ให้อยู่รอบตัวเราโดยผ่านจตุพลังในตำบลของเรา
ค่ะ
จตุพลังในตำบลของเราจตุคือสี่นะครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
ก็จะมีท้องถิ่นมีนายกอบต.มีสมาชิกสภาอบต.
ค่ะ
หรืออาจจะไปรวมถึง ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเช่นท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งดูแลในตำบลใกล้เคียงด้วยใช่ไหมครับเพราะเขาจะมีพื้นที่
ค่ะ
3-4 ตำบลแล้วก็เขาได้รับเลือกมาดูแล ก็สามารถจะช่วยเชื่อมโยงในเชิงประเด็นระหว่างตำบลได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังไปรวมถึงท้องที่ก็จะเป็นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านก็จะดูในเชิงของความมั่นคงความปลอดภัยเรื่องอาชญากรรมเรื่องของ ความ อะไรนะฮะ ความมั่นคงในด้านต่างๆในวิถีชีวิตในประจำวันนะครับหรืออาจจะรวมไปถึงเรื่องกลไกอื่นๆพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
ที่จะผ่านลงไปสภาองค์กรชุมชนตำบล ที่ดูเรื่องบ้านมั่นคงบ้านพอเพียงนะครับหรือว่าในเรื่องของผู้สูงอายุเรื่องเยาวชน อะไรนี่แล้วก็ไปแตะเรื่องการศึกษา แล้วก็ไปแตะเรื่องเศรษฐกิจอะไรอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเราก็จะเห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็ท้องทุ่งสภาองค์กรชุมชนตำบลแล้วก็ส่วนราชการ
ค่ะ
หรือองค์กรภาคเอกชนต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็น จตุพลัง
อืม
สี่พลังร่วมมือกันถ้าไม่มีข้อขัดแย้งไม่ต้องมาเล่นประเด็นการเมืองกันอะไรต่ออะไรรับรองตำบลนี้พัฒนาพุ่งฉลุย
ค่ะ
ประเด็นจะไม่ไปเสียเวลากันในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือในทำนองนั้นนะครับ
อืมค่ะ
งั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าเอ๊ะแล้วเราจะคุยกันประเด็นอะไรจากปัญหาที่อยู่เฉพาะหน้าที่อยู่ของเรา นะที่เราเห็นอยู่ในพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่แล้งเป็นพื้นที่น้ำท่วมเป็นพื้นที่สวน เป็นพื้นที่ภูเขา เป็นพื้นที่ ริมอ่างเก็บน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนบ้างบางส่วนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เราก็จะรู้จักพื้นที่ของเรา
อืม
ผมจะชักชวนให้ท่านผู้ฟังเนี่ย มาร่วมกันมองอนาคต15 ปีข้างหน้า
ค่ะ
มองไกลนะฮะแต่ผมก็จะยังรู้สึกว่าอะไรแม้วันนี้ผมได้คุยในที่ประชุมอนุกรรมาธิการผมบอก
ค่ะ
ที่จริงถ้าเรามอง15 ปีเนี่ย ถึงปลายปีสุดท้ายปี 2580 ผมก็อายุแค่ 81 82 เองนะ
อืม ค่ะ <laughs>
ถ้าไม่เจ็บป่วยถ้าไม่มีอุบัติเหตุถ้าไม่เราก็จะยังอยู่ต่อไปได้อีกแหละเราอาจจะยังแข็งแรงเพราะว่าแม้แต่ทั้งวันนี้เอง
ค่ะ
ในวุฒิสภาก็มีท่านสมาชิกอาวุโสหลายท่านที่ได้เดินแข็งแรงยังมีสมองแจ่มใสหรืออะไร
อืม
เราก็หวังเอาไว้ว่าณวันนั้นจากวันนี้อายุ 66 ไปถึงอีก 15 ปีข้างหน้าอายุ 81 เราก็น่าที่จะสามารถได้เห็นผลพวงของการปฏิรูปหรือการแก้ไขปรับปรุงสำหรับวันนี้
อืม
งั้นเราก็เลยมาชวนกัน ชวนทั้งวุฒิ พลเมืองด้วยพี่น้องท่านประชาชนที่เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเป็นอดีตข้าราชการเป็นผู้ที่เป็นผู้นำในชุมชนท้องถิ่น มาร่วมกันติดตามและศึกษาว่าเรามี ประเด็นหลักอะไรบ้างซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าจะเอาใครมาพูดในเชิงแผนงานเนี่ยรับรองได้ไม่หลีกลี้หนีกันเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งพอไประดับชาติเนี่ย มันมีแค่6ด้าน
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติคุณเล็กจำได้ไหมผมเล่าให้ฟังมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะมี6ด้านนะคะด้านความมั่นคง
อันนั้นสรุป6 ด้านเลยด้านที่ 1ความมั่นคง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ด้านที่2คืออะไร ด้านความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจ
ค่ะ
ด้านที่3ก็คือการสร้างคนโอ้โหนี่ถ้าพูดอีก15ปีข้างหน้าลูกหลานเราอายุ15ปีตอนนี้อีก15ปีข้างหน้าเขาอายุ30โอ้โหกำลังทำงานทำการถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการเองหรือไปรับราชการหรือไปเป็นครูไปเป็นตำรวจไปเป็นทหารไปเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เราจะได้เห็นเลยว่าเขาไปแบบชีวิตที่ฉลุยเลยอีก15ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ หรือว่าถ้า สมมุติว่า เราจะ ใช้อันที่3นั่นก็คือการสร้างคน
ค่ะ
นะครับความมั่นคงนะครับการแข่งขัน การสร้างคน
ค่ะ
แล้วระหว่างนี้ที่ผมพูดคุยบ่อยๆก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม
ค่ะ
เป็นยุทธศาสตร์ที่4นะครับ เสร็จแล้วยุทธศาสตร์ที่5ก็เราก็จะมีคุณภาพชีวิตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเราต้องปรับตัวได้เราต้องป้องกันได้เราไม่ร้องแรกแหกกระเชอให้ใครต่อใครมาช่วยเราตอนน้ำท่วมถ้าเราไม่ป้องกันตัวเราเองคือก่อนอะไรทำนองนี้แต่เราจะวางแผนตำบลของเราว่าตำบลของเราน่าจะไม่ต้องเจอน้ำอีกแบบนั้น หรือตำบลของเราควรจะรับน้ำเข้ามาได้อีกเยอะแยะช่วยแล้วเอาน้ำเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ไม่ให้อยู่ดีๆเข้ามา3วันแห้งเนี่ยแก่ไม่เหลืออะไร
ค่ะ
ดังนั้นท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในอีก15ปีข้างหน้าเราจะมาวางแผนกันยังไงและสุดท้ายยุทธศาสตร์ที่6ก็คือความสมดุลภาครัฐ มาช่วยกันติดตามตรวจสอบภาครัฐที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดอยู่ที่ไหนครับคุณเล็กในหมู่บ้านตำบล
ค่ะ ในหมู่บ้านก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยค่ะอบต
ที่ไหนครับ
ค่ะ
ที่อบต.เลยข้าราชการอบต.นั่นแหละและพี่น้องที่เป็นตัวแทนภาครัฐที่ลงไปอยู่ระดับตำบล
อบต
เขาจะต้องทำงานอย่างสมดุล เขาจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับที่ผมจะพูดบ่อยๆว่าไอ้ประเภทบอกว่าป้าให้กลับไปเอาบัตรประชาชนกลับมาอีกทีนึงแล้วก็เดินทางไป15กิโลซ้อนท้ายมอไซค์ไปกลับมาหรืออะไรจะต้องไม่มีอีกต่อไปละ
ค่ะ
เขาจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสดูแลและสามารถจะย้อนกลับลงไปเยี่ยมในหมู่บ้านได้ด้วยซ้ำไป
อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็จะได้ทำงานภายใต้การกำหนดนโยบายควบคุมดูแลโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกสภานายกเทศบาล ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยที่ทำให้เกิดความสมดุลภาครัฐใกล้ตัว แล้วสมดุลภาครัฐในระดับอำเภอและจังหวัดล่ะท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอก็จะมาเป็นผู้บริหารที่ช่วยประสานงานให้กับตำบล ที่มาช่วยประสานงานให้กับองค์กรต่างๆจตุพลังในตำบล แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดก็จะนำเอานโยบายเหล่านี้6ด้านนี่แหละ นะครับมาเป็นประเด็นที่จะใช้เป็นธงนำเลยที่จะเดินไปสู่วันข้างหน้าอีก15ปีข้างหน้า
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้ฟังดูจะเครียดๆหน่อยไหมคุณเล็ก
ค่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าก็เป็นส่วนสำคัญนะคุณหมออย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้ทราบนะคะว่า
ใช่ใช่ใช่
เรื่องของการปฏิรูปประเทศเนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหน
แล้วไอ้ 6 ด้านเนี่ย มันยังจะเป็นไปด้วยแผนนะฮะจะมีแผนทั้งหมดเนี่ยที่เป็นแผนแม่บทเนี่ย23แผน และบวกแผนสุดท้ายที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาหลังโควิดนี้เป็น24แผน งั้นแต่ละแผนยุทธศาสตร์ชาติแต่ละด้านจะมีแผนแม่บทรองรับ2แผนบ้าง3แผนบ้าง4แผนบ้างก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถ้าหากว่าท่าน พี่น้องท่านใดสนใจองค์การบริหารส่วนตำบลที่ไหนสนใจหรือจะให้ผมไปคุยให้ฟัง
อืม
ในพื้นที่ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
จะจัดร่วมกับสภาองค์กรชุมชนตำบลอะไรก็ได้ เราจะพูดเลยยุทธศาสตร์ชาติเรา6ด้านเนี่ยเห็นใสแจ๋วเลยแล้วไม่คิดนะว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลยังไงจะอะไรยังไงจะทำให้เราต้องเบี่ยงเบนไปยกเว้นนโยบายและกลยุทธ์ในการบริหารจัดการของแต่ละรัฐบาลในแต่ละพรรคการเมืองที่เขารับอาสาจากประชาชนมาเนี่ยก็ว่ากันไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นจากนี้เนี่ยเรามีทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติเรามีทั้งแผนแม่บท แล้วเรายังมีแผนแม่บทย่อย ในระหว่างนี้เนี่ยนะครับเราจะยังมีแผนปฏิรูปอยู่อีกไปถึงสิ้นปีนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะวางแนวเอาไว้ไง ที่จะทำให้กลไกของการปฏิรูปหลายๆเรื่องเนี่ยจะเดินหน้าต่อเพราะว่าการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงกฎหมายก็คือการปฏิรูปเช่นที่ผมพูดบ่อยๆว่าในเรื่องของการปฏิรูประบบการคุ้มครองผู้บริโภคตอนนี้กำลังเดินหน้าฉิวเลย
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะแม้กระทั่งเมื่อวานคุณเล็กผมยังได้รับ
ค่ะ
call center โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าคุณมีค่าใช้จ่ายทางโทรศัพท์ติดค้างนานจนเกินไปจนกระทั่งต้องได้รับขอให้กดเข้าไปที่สำนักงานโทรคมนาคมแห่งชาติอะไรของเขาก็ไม่รู้
อ่า อืมอืม ค่ะ
ดูนี่
เมื่อสักครู่ก็เจอ <laughs> เมื่อสักครู่ก็เจอ
ขนาดเบอร์ของผม ใช่ไหมท่านรับภาษาอะไรจากคนอื่นๆนะก็ได้รับหมดเพราะมันมาตามอัตโนมัติไปนั่งทะเลาะเขาด่าเขาไปทางโทรศัพท์เขาก็ไม่รับรู้รับชี้เพราะว่ามันเป็นเสียงอัดมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาคุกคามเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราต้องฉลาดพอที่เราจะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นไม่เพ้อฝัน
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพอไปถึงเรื่องของการปฏิรูปนะครับเรายังมีปฏิรูปอีกหลายเรื่องนะครับปฏิรูปด้านสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพบางคนบอกจะปฏิรูปเลยไปแต่งงานเพศเดียวกันอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเห็นของแต่ละคน
ค่ะ
สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบหรือว่ามาดูตามเสียงส่วนใหญ่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
หรือปฏิรูประบบยาเสพติดตอนนี้โอ้โหกำลังกัญชากำลังดีก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าปฏิรูปเรื่องกัญชาไปมันเลยเถิดไปไหมเนี่ยตอนนี้มันมีคนเปิดร้านสีเขียวอยู่ในกลางซอยทองหล่อแล้วก็มีค้าขายกันอย่างอิสระเนี่ย
อืม
แต่ตรงนี้มันจะทำได้ไม่กี่เดือนในระหว่างที่กฎหมายยังไม่ออกแต่พอออกมาปั๊บเนี่ยการที่คุณเล็กจะไปถือดอกกัญชาหนัก1 กรัมราคา500 บาท800 บาทบางทีคุณเล็กอาจจะผิดก็ได้เพราะมันสามารถนำไปหุงกลายไปเป็น
อืม
สาร ITSC ที่มี
ค่ะ
ความเข้มข้นเกิน 0.2 ได้ปั๊บตรงนี้โดนจับทันที
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิรูปนั้นจากแผนปฏิรูปลงมาก็จะเป็นเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
นี่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแผน13จะเริ่มปีหน้าเดี๋ยวพอตุลาคมปุ้งก็จะเริ่มแล้วนะครับก็จะเริ่มเดินตรงนี้ไปงั้นพี่น้องที่ท่านที่เกี่ยวข้องกับแผนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนระดับตำบลหมู่บ้านแผนอะไรก็แล้วแต่พอไปแตะเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคุณจะได้เห็นเรื่อง 13หมุดหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
13หมุดหมายนั้นมีอะไรเดี๋ยววันหลังมาคุยให้ฟังนะครับชัดเจนมากแล้วจาก13หมุดหมายเราก็แตะลงไปถึงแผนพัฒนาจังหวัดนะครับแผนพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีเรามีทั้งหมดอะไร5เมืองใช่ไหมครับเมืองอาหารปลอดภัยเมืองสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
เมืองศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตวัฒนธรรมเมืองกีฬาและเมืองดนตรี
ค่ะ
อะไรทำนองนี้เราก็แตะมาให้หมดและไม่มันสามารถไปสอดคล้องเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
เรามีทิศทางเดียวกันเรามีเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ
แม้ว่าเราจะมีวิธีการในการดำเนินการแตกต่างกัน ถ้าส่วนราชการในเป้าหมายเดียวกันก็ไม่ทำให้มันซ้ำซ้อนกันเราจะทำยังไง
อืม
นะทำให้มันซ้ำเสริมทำให้งบประมาณที่มีอยู่ซึ่งไม่ได้เยอะมีแค่จำกัดอยู่แต่ไปเป็นตัวช่วยกระตุ้นภาคเอกชนเขาก็จะสามารถพัฒนาตัวของเขาต่อไปได้ไม่ต้องมานั่งอยู่ในสภาพที่จะต้องไปแบมือกันนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการนำเสนอการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัดทั้งการปฏิรูปประเทศและก็การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย
ค่ะ
ประจำปีนะครับรัฐบาลมาฟังแล้วก็นำกลับไปแก้ไขปรับปรุงในส่วนของที่
ค่ะ อืม
สภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเขาจะกลับไป
อื ม
เป็นคล้ายๆเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้กำกับเป็นผู้ช่วยดูแลให้กับจังหวัดต่างๆในการดำเนินงานซึ่งผ่านทางสำนักงานจังหวัดซึ่งผมก็เชื่อว่าเราจะได้ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นไปได้เรื่อยๆครับเลยครับ
ค่ะ อืมอันนี้ก็เหมือนจะต่อยอดออกไปเลยนะคะถึงระดับจังหวัดด้วยถึงฐานรากโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนค่ะคุณหมอยังมีเวลาไหมคะทางเวลายังมีเวลาอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
พรุ่งนี้ทางด้านของคุณหมอเองทีมคุณหมอเอง
อ๋อสำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สวพบประชาชนเป็นโครงการก็ลงไปแตะนะครับในเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นเรื่องของที่ดินทำกินในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนองยาไซเดิมบางหรือว่าด่านช้างนะครับสามชุก
ค่ะ
ก็จะมีประเด็นที่ตกหล่นการทำเอกสารสิทธิ์ใช่หรือไม่ใช่มีอยู่หรือไม่มีอยู่จริงหรือมันไปล่าช้าอยู่ตรงไหนไปตกหล่นตรงไหนบางทีเราก็ทำหล่นหายไปกลางทางหรือว่าลุงป้านะ ปู่ย่าตายายท่านก็ไม่สะดวกไม่ทำให้ถูกก็ตอนนี้ก็มีกลไกนะคณะกรรมการที่ดินนโยบายที่ดินแห่งชาติระดับจังหวัดสามารถที่จะช่วยท่านได้ไหมหัวหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดในระดับอำเภอในหลายๆอำเภอรวมกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
จะช่วยได้ไหมแล้วก็มีส่วนเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูท่านก็ตื่นตัวกันพอสมควร
อืม
ที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมในเรื่องนี้เรื่องที่ทำกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าที่ตำบล ห้วยขมิ้นของท่านนายกสุชาติศิลปหัสดีที่ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกการใช้พื้นที่ที่มันเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วเนี่ยก็มีการทวนสอบในเรื่องของสภาพแวดล้อมหรืออะไรที่เข้าหลักกฎหมายไหม เราจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยไม่ใช่ว่าเอาที่หลวงหรือเอาที่ป่าสงวนมาแจกกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
หรือว่าในเรื่องของด้านเศรษฐกิจฐานรากนะครับ
อืม
รวมไปถึงที่คุณเล็กพูดตอนเริ่มต้นก็คือด่านช้างโมเดลเนี่ยเราจะได้เห็นว่าท่านนายอำเภอก็ดีท่านหัวหน้าส่วนราชการหรือส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีการประสานแนวคิดตรงนี้อย่างไรแล้วก็อาจจะช่วยทำให้ในส่วนของสถาบันการศึกษาที่มีอยู่ในพื้นที่ได้มามีส่วนร่วมเอาแนวคิดเชิงวิชาการเนี่ยมาช่วยประคับประคองตกแต่งเหมือนเป็นคอสตูมหรือว่าเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้ที่จะช่วยทำให้เกิดแนวคิดในการวางแผนที่เป็นระบบอะไรทำนองนี้ตรงนี้แหละครับที่เราจะไปคุยกันตอนเช้าที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอด่านช้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนบ่ายเราก็จะไปเยี่ยมในพื้นที่ที่ตำบลห้วยขมิ้นนะครับไปเยี่ยมท่านนายกอบต.แล้วก็ท่านสมาชิกตัวแทนในพื้นที่แล้วก็ไปที่โรงเรียนกบเต็มนะครับที่เป็นโรงเรียนที่มีแนวหน้าในด้านความคิดในการที่จะให้เด็กๆรู้จักที่จะประกอบอาชีพตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม ค่ะ
มีแนวทางในการที่จะรู้ว่าจะทำอะไรยังไงใช้ความอุตสาหะวิริยะของตัวเองยังไงซื้อมาขายไปอะไรยังไงได้บ้างก็ทำให้เกิดรายได้ช่วยพ่อแม่กลับบ้านไปก็ทำให้ใช้น้ำพักน้ำแรงใช้แรงงานของตัวเองเนี่ย
อืม
ให้เกิดประโยชน์ได้ตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ
ส่วนที่สร้างเสริมทั้งหมดเลยเราก็จะอยู่กันถึงเย็นเลยครับเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านสมาชิกวุฒิสภาน่าจะไปกันสักประมาณ 5-6 ท่านหัวหน้าทีมก็น่าจะเป็นท่านวิทยาผิวผ่องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ตอนนี้เป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่แล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการ
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคกลางครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะก็ต้อง เชิญนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถไปร่วมรับฟังได้นะคะคุณหมอคะ
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าได้โอกาสวันนี้แน่นไปหน่อยนะฮะพูดจะเร็วเกินไปฟังไม่ทันก็เดี๋ยวไว้ค่อยๆแกะออกมาคุยทีละเรื่องก็ได้ครับคุณเล็กครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวคุณหมอต้องเข้าประชุมต่อยังไงวันนี้ทางรายการกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้เต็มอิ่มนะคะกับท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยด้วยความที่มีหลายเรื่องหลายประเด็นทีเดียวนะคะแต่ว่าอยากจะนำเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าการที่เราได้มีโอกาสนะคะมีทางด้านของท่านสมาชิกวุฒิสภาเป็นชาวสุพรรณบุรีมีสสชาวสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยนำมาฝากมากมายทีเดียวนะคะแล้วก็เชื่อนะคะว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยนะคะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยประการใดนะคะก็035ค่ะ969 71415นะคะหรือว่า035 969695ค่ะวันนี้นะคะเจ้าของรายการ เที่ยวสุพรรณบุรี 4.0 หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ